มีอยู่คำถามหนึ่งพี่ตงใช้ Log Scale หรือ Linear Scale ตอบสั้นๆเลยพี่ใช้ Linear Scale พี่ตงครับเวลาเริ่มต้นวิเคราะห์ทฤษฎีคลื่นเอลเลียตมันต้องเริ่มต้นจากสิ่งไหน อ่ะไหนๆก็ไหนๆละเดี๋ยวพี่ไปวิเคราะห์สถานะคลื่นเอลเลียตของตัว Bitcoin ให้พวกเราดูดีกว่า มีเพื่อนเป็นฝรั่งสอนพี่ทำขนมปังทุกวันเลย นี่ชิ้นสุดท้ายละ ชิ้นที่เหลือแม่งทิ้ง <laughs> ศัพท์นี้ใช้บ่อย เวลาเล่นเว็บแคม ดูปากนิชานะฮะ Show me your face Show me your bottom <laughs> ชีวิตนี้อยากมีแฟนเป็นฝรั่งบ้างนะ จะได้แลกเปลี่ยนวัฒนธรรม สายสัมพันธ์ ปฏิสัมพันธ์ สืบพันธุ์อะไรก็ว่ากันไป ไม่เคยมีแฟนต่างชาติเลย ชาติไทยก็ไม่เคยชาตินี้ก็คงไม่มี สงสัยต้องรอชาติห้า <laughs> มี inbox หนึ่งเคยถามพี่ พี่ตรงพี่ตรง คือเห็นบนเตียงพี่เวลาเราถ่ายเทรดอมวนมันมีตุ๊กตา พี่ตรงพี่ตรงมีลูกกี่คน มีหาอะไรละเมียกูยังไม่มีเลย แก่ขึ้นทุกวันเนี่ยหำยังไม่ค่อยจะแข็งด้วย <laughs>
เล่นหุ้นอย่างไรไม่มโน วางแผงแล้วที่ร้านหนังสือชั้นนำทั่วประเทศ
ขอประชาสัมพันธ์นิดนึงนะ หนังสือเล่มสาม Limited Edition ของพี่เนาะ สามจุดหนึ่ง สามจุดสอง ที่มีสองเล่มอะตอนนี้มีโครงการพิมพ์หนังสือเพิ่มแล้วนะครับ เหตุเพราะว่าตัวเพจหรือตัวแม่พิมพ์เนี่ยมันมีอายุเพียงแค่สามปี แล้วตอนเนี้ยมันครบสามปีแล้ว มันกำลังจะหมดอายุ บางเพจเนี่ยมันหมดอายุแล้วด้วยซ้ำนะครับ เสียดายของสำนักพิมพ์ก็โทรมาว่าจะพิมพ์เพิ่มหรือเปล่า พี่ก็เลยเออ พิมพ์ก่อน เพจมันจะหมดอายุแล้วกัน แต่พี่บอกก่อนนะว่าครั้งนี้พี่ขายหนังสือแพงนะเมื่อเทียบกับครั้งก่อน เพราะว่าตัวแม่พิมพ์หรือตัวเพจ บางแผ่น มันหมดอายุไปแล้วก็ต้องสั่งทำใหม่ รวมถึงค่าขนส่ง ค่ากระดาษ ต้นทุนมันเพิ่มขึ้นนะนะ เดี๋ยวได้กำหนดการในการพิมพ์ที่ชัดเจนยังไง เดี๋ยวพี่ประชาสัมพันธ์อีกครั้งหนึ่ง ครั้งนี้คือไม่ต้องออเดอร์นะ คือพี่จะสั่งมาเลย เพราะว่ายิ่งรอออเดอร์รอนานมากเท่าไหร่ตัวเพจตัวพิมพ์ก็จะเสียไปเรื่อยๆนะครับ
เล่ม สาม Limited Edition พบกันเร็วๆนี้
แล้วก็โครงการติวฟรีที่พี่เคยพูดไว้โครงการติวฟรี Elliott Wave เท่าที่ดูกำหนดการคร่าวๆคือจะติวให้ฟรีได้ประมาณเดือนกรกฎาคมขอพี่เคลียร์โปรเจกต์ขายหนังสือให้เรียบร้อยก่อนยังไงฝากติดตามการประชาสัมพันธ์ทั้งสองโครงการนี้อย่างใกล้ชิดด้วยนะครับ มาเข้าสู่เนื้อหากันหน่อย หลังจากขายของสนานเลยนะเนี่ย <laughs> มีอยู่คำถามหนึ่งแต่พี่หาคนถามไม่เจอเนาะพี่ตงใช้ Log Scale หรือ Linear Scale ตอบสั้นๆเลยพี่ใช้ Linear Scale แต่ไม่ได้หมายหมายความว่าคนใช้ Log Scale จะไม่ถูกต้องนะครับ ใช้อันไหนก็ได้ที่ตัวเองถนัด เพราะท้ายที่สุดแล้วไม่ว่าจะ Log Scale หรือ Linear Scale เราต้องวกกลับมาในเรื่องของการคำนวณอัตราส่วนด้วยการคำนวณอยู่แล้ว เพียงแต่สิ่งที่สำคัญนะ เวลาเราวิเคราะห์พิจารณาสถานะคลื่นเอเลียตเนี่ยเราพิจารณาโครงสร้างถูกไหมเราพิจารณาบริบทเฮ้ย swing high swing low บริบทมันเป็น sideway หรือบริบทมันเป็นเทรนหลักๆ เราดูตรงนี้ เวลาพี่ใช้ในส่วนของ Linear Scale เนี่ยมันจะทำให้โครงสร้างมันออกมาเกิดรูปแบบสมมาตรที่มากกว่า ใกล้เคียงความเป็นจริงและความถูกต้องมากกว่า ยกเว้นในส่วนของช่วงราคาถูกๆมันอาจจะถูกบีบอัด อาจจะแบนราบหน่อย แต่นั่นไม่ใช่ปัญหา ใช่ไหมแล้วก็ไปซูมในช่วงนั้น แล้วก็กดลูกศรชี้ขึ้นชี้ลงใน eFin เพื่อขยายดูช่วงนั้นก็ได้เนาะแต่ท้ายที่สุดอย่างที่พี่บอกคือ ใช้อันไหนก็ได้ที่ถนัด เพราะท้ายที่สุดเราต้องวกกลับมาในเรื่องของการคำนวณอยู่ดี คือไม่ต้องมีกราฟเป็น scale หรือ log scale ก็ได้แค่พอตตำแหน่ง high low บนหน้ากระดาษ แล้วมีตำแหน่งระดับราคาอย่างเงี้ยอันนี้ก็คำนวณได้แล้ว ไม่ต้องใช้ log scale linear scale แค่นี้ก็ได้แล้วคำนวณมือไปเลยอ่ะส่วนรายละเอียดพี่เคยเขียนในหนังสือเล่มสามไปแล้ว เดี๋ยวลองแปะให้พวกเราลองศึกษาเพิ่มเติมตรงนี้ดู พี่ตงครับ เวลาเริ่มต้นวิเคราะห์ทฤษฎีคลื่นเอเลียตมันต้องเริ่มต้นจากสิ่งไหน ง่ายๆเลยนะ เปิดโครงสร้างในภาพใหญ่ก่อน ใหญ่ใหญ่ตั้งแต่มันเกิดอะ week month quarter year เอาแต่มันเกิดเลยนะ พี่ผมเปิด time frame month แล้ว ใหญ่สุดแล้วฮะมันมีสองแท่งอ่าอันนั้นเองก็มึนไปละ <laughs> เออเราเปิดโครงสร้างในภาพใหญ่เพื่ออะไรเพื่อจะได้ข้อมูลในอดีต และต้องการเห็นสวิงหลักของโครงสร้าง นี่คือสิ่งที่เราต้องการ สอง สิ่งนี้ โอเค โครงสร้างมันเป็นบริบทเทรนเราก็จะรู้ละในแผนผัง Elliott Wave Structure ที่พี่สรุป แนวทางที่พี่สรุปตรงนั้น บอกไว้ก่อนนะ Elliott Wave Structure ที่พี่สรุป มันเป็นแนวทางเชิง Apply นะครับ มันเป็นแผนผังเชิงประยุกต์ที่จะเอาไปใช้จริงในทางปฏิบัติ ถ้าโครงสร้างเป็นเทรนมันก็จะเคลื่อนที่ในรูปแบบของ Impulse และ Motive ถูกไหมแต่ถ้าเกิดเคลื่อนที่เป็น sideway ก็เป็น Standard Correction Non Standard Correction เนี่ยจุดเริ่มต้นของการวิเคราะห์สถานะคลื่นเอเลียตเริ่มต้นง่ายๆอย่างนี้ก่อน ถ้าเริ่มต้นถูกทางละการวิเคราะห์ถัดไปเนี่ยมันจะง่าย มันจะเป็น step มันจะเป็นระบบ แล้วก็มันมีโอกาสที่จะวิเคราะห์ถูกได้มากกว่านั่นเองอ่ะไหนๆก็ไหนๆละเดี๋ยวพี่ไปวิเคราะห์สถานะคลื่นเอเลียตของตัว Bitcoin ให้พวกเราดูดีกว่า
เล่ม สาม Limited Edition พบกันเร็วๆนี้
ในส่วนของตัว Bitcoin เนี่ยโครงสร้างในภาพใหญ่พี่เคยวิเคราะห์ไว้ในวิดีโอเนี่ยครั้งก่อนมาแล้วนะครับถ้าเราอยากรู้ว่าเฮ้ยขึ้นนั้นขึ้นนี้พี่ตรงวิเคราะห์ยังไงทำไมถึงวิเคราะห์อย่างนั้นแล้วพิสูจน์ยังไงแนะนำให้กลับไปดูวิดีโอก่อนหน้านั้นเนาะที่พี่วิเคราะห์ไว้เดี๋ยวจะแปะไว้ใน description ให้วิดีโอนี้ขอผ่านโครงสร้างภาพใหญ่ไปแบบไวๆเพื่อจะไปเจาะโครงสร้างในภาพย่อยเผื่อเป็นแนวทางการเทรดให้กับพวกเราได้นะครับอ่าโครงสร้างสมมติสมมตินะในกรณีนี้ถ้ามันเป็น impulse wave เนาะเพราะบริบทของมันมันเคลื่อนที่ได้ทั้ง impulse wave ในรูปแบบของเทรนเนาะแล้วก็สามารถเคลื่อนที่ได้ทั้งในรูปแบบของส่วนของ correction wave อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวว่ากันเอาในส่วนของ impulse ก่อนถ้าเป็น impulse wave ตอนนี้แสดงว่าเราจบหนึ่งใหญ่สีฟ้ากำลังย่อลงในส่วนของสองใหญ่สีฟ้าฉะนั้นเรามาซูมที่ขา C คือขาตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวเรามาซูมตรงนี้ดูเนาะอ่าลืมบอกไปว่าถ้ามันเป็นสองเนี่ยก็แบ่งออกเป็นสองจบถ้าจบ finish ก็แสดงว่า go to wave สามก็เป็น wave สามสีฟ้าใหญ่แต่ถ้ามันไม่จบปุ๊บก็แสดงว่าอาจจะเป็นแค่อาจจะเป็นแค่ขา A แรกของ wave สองอะไรบางอย่างซึ่งอาจจะเป็น A of triangle หรือ A of flat เนาะส่วนตัวพี่ให้น้ำหนักอันไหนจาก common sense นะอันนี้เดานะพี่ว่ามันน่าจะน่าจะยังไม่จบมากกว่าเนาะเหตุเพราะว่าการจะวิ่งขึ้นสู่ impulse ขึ้นสามได้เนี่ยโดยบริบทแล้วขึ้นสามมันมักจะมีกำลังเนาะในกรณีที่เป็นสินค้าประเภท mass นะสามมีกำลังพอสามมีกำลังปุ๊บเนี่ยสองมันไม่ควรเข้าสู่บริบทของการทิ้งของฉะนั้นน่าจะมองว่าไอการทิ้งตัวลงมาสามขาแรกของขึ้นสองน่าจะเป็น A of สองมากกว่า ต่อไปอ่าพอเราซูมขา C ตรงนั้นเนาะมาละก็ขา C รหัสซีรีส์หมายเลขห้าเนาะก็สามารถเคลื่อนที่เป็นรูปแบบของอ่า impulse ได้แล้วก็ motif ได้ถ้า motif มองเป็นรูปแบบของ non standard ก็คือเป็น zigzag ชุดแรกต่อด้วย x แล้วก็ต่อด้วย triangle เนาะแต่ตรงนี้ triangle ตัวนี้มันมีความกวนตีนสูง คือเราไม่รู้ว่าจุดจบของ pattern มันอยู่ตรงไหน สมมติถ้าเกิดกรณีเนาะ low จบทางซ้ายนะครับแสดงว่า E E จริงๆ E ต้องจบตรงนี้นะ A B C D E เคสนี้มันเกิดอะไรขึ้นมันเกิดคือขา C มันไม่ได้มี new low ต่ำกว่า A เพื่อจะเป็นรูปแบบของ running variation triangle แต่นั่นก็ไม่ใช่กฎกฎของ triangle คือขา C ห้ามสั้นสุดเนาะซึ่งตัวนี้ C ก็ไม่ได้สั้นสุดเมื่อเทียบกับ E นะครับแล้วก็สิ่งที่ดูแปลกๆจากทฤษฎีไปคือขา E เหมือนใช้เวลาสั้นที่สุดอันนี้มาดูแปลกอันนี้คือความกวนตีนอันที่หนึ่งนะครับต่อไปถ้าจุดต่ำสุดอยู่ทางขวามือล่ะ important low สอง มันก็จะอยู่ตรงนี้ฮะ A B อ่าคราวนี้ C มี new low ละต่ำกว่า A ละ C D E สิ่งที่แปลกๆมีสองอย่างคือ base trend line บี ดี ครับมันถูกอะไรครับมันถูกเปลี่ยนซึ่งมันเป็นส่วนใดส่วนหนึ่งของขา C ทะลุผ่านอ่าอย่างเงี้ยอันเนี้ยมันคือกฎซึ่งมันไม่ควรทะลุผ่านในขณะเดียวกันขา E ก็ไม่ได้มี new low ซึ่งไม่ไม่ใช่กฎนะแต่ถ้าเกิดเป็นรูปแบบ running variation ขา E ควรมี new low โอเคไหมครับเนี่ยมันก็เลยทำให้ให้ให้พี่รู้สึกแบบงงๆว่าสรุปแม่ง low จบตรงไหนฉะนั้นเราก็ต้องสร้างสมมติฐานเงื่อนไขสองกรณีเลยว่า low จะจบทางซ้าย แล้วก็ low สามารถจบทางขวาอ่าสร้างสองกรณีเลยโอเคไหมครับถ้า low จบทางซ้ายจริงๆจบตรงนี้นะแสดงว่าชุดที่วิ่งขึ้นดิดขึ้นไปเนี่ยมันจะมีห้า segment ละหรืออาจจะเป็นห้าคลื่นของ Impulse Wave segment หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าหรือจะเป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ก็ได้นะแต่ถ้าสมมุติมันเป็น Impulse Wave แสดงว่าตอนนี้เราเกิด เอ็กซ์ ห้า ละคือคลื่นห้าขยายรู้ได้ไงว่าเป็นคลื่นห้าขยายก็คือคลื่นห้าขยายต้องมีความยาวอย่างน้อยหนึ่งบวกสามรวมกันแล้วก็ internal ขึ้นไปต้องอย่างน้อย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ซึ่งตัวนี้มันเกินไปละมันมีโอกาสเป็นห้าขยายได้เข้าคุณสมบัติของห้าขยายได้สมมติสมมตินะ ถ้า ห้า ขยายตรงนี้โครงสร้างทั้งหมดเนี่ยเป็น ห้า ขยายจริงแล้วจบนะ มันจะต้องถูกย้อนกลับลงมา retest อย่างน้อยอย่างน้อยเลยนะ หกสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ คือ สองสามเก้าสี่แปด ต่อไปพี่ขอซูมเฉพาะท่อนนี้นะครับเนี่ยขอซูมเฉพาะท่อน ห้า segment ที่ ห้า ตรงนี้ซูมนี้นะซูมปุ๊บเราไปเจออะไรบ้างครับประกอบไปด้วย เอ็กซ์ หนึ่ง นะครับแล้วก็ย่อ สอง แล้วก็ขึ้น สาม ย่อสี่นะสี่ overlap หัว หนึ่ง ได้เป็น terminal ได้นะครับเพราะอยู่ตรงแหน่งปลายขึ้นก็คือขึ้นห้าละถูกไหมครับเดี๋ยวราคาจะวิ่งขึ้น ห้า ต่อเราก็จะรู้ทันทีว่าถ้าเคสนี้เกิดขึ้นจริง ราคาจะวิ่งขึ้น upside จำกัดละเพราะอะไรเพราะอะไรเพราะว่าไอ้ขึ้นห้าสีฟ้าที่เกิดขึ้นเนี่ยที่จะเกิดขึ้นเนี่ยเพื่อให้ครบห้า extension สีเหลืองเนี่ยมันจะมีความยาวได้ไม่เกินคลื่นสามตรงนี้นั่นเองอ่ะเราก็ลองวัดดูว่าไอ้สามเนี่ยมันยาวเท่าไหร่แล้วก็วัด internal ต่อจากจุดที่สุดของคลื่นสี่ซึ่งตอนนี้เราไม่รู้ว่าจุดที่สุดของคลื่นสี่อยู่ตรงไหนเนาะเราก็เลยไม่แน่ใจนะครับฉะนั้นเคสนี้เราจะรู้ทันทีว่า upside มีจำกัดละถ้าเป็นเคสนี้ในขณะเดียวกัน downside ก็เหมือนกันถ้าจะย่อสี่ สี่ห้ามปรับตัวหลุดฐานของคลื่นสองฉะนั้นก็อยู่ที่ประมาณ สองหกสี่เจ็ดเก้า โดยประมาณนะ สองหกสี่เจ็ดเก้า ซึ่งตอนนี้เรายังไม่ได้ซูมภาพย่อยเลยไม่แน่ใจว่าจุดที่สุดของคลื่นสองอยู่ตรงไหนนะครับแต่ประมาณสวิงหลักอยู่ที่ สองหกสี่เจ็ดเก้า โดยประมาณนะครับถ้าสี่หลุดฐานคลื่นสองก็น่าจะให้น้ำหนักว่า segment ท่อนเนี้ยจบแล้วคำถามคือพี่มันจะจบได้ไงมันเป็นหนึ่ง สอง สาม สี่อยู่เลยยังไม่มีห้าเลยอ่ะอย่าลืมว่าไอ้ท่อนนี้นะเห็นไหมครับแท่งแดงแท่งนี้อาจจะอาจจะสะท้อนความเป็นสถานะคลื่นในดีกรีที่เล็กลงก็ได้เพราะว่าอย่างน้อยมันมีแท่งแดงหนึ่งแท่งการวิ่งขึ้นเนี่ยมันมีสามแท่งมันเป็นหนึ่งในสามอาจเข้าข่ายความเป็นสถานะคลื่นถัดไปได้แล้วก็ได้โอเคไหมฉะนั้นในภาพนี้สำคัญนะครับแนวทางการเทรดคือตราบใดราคายังไม่หลุดต่ำกว่า สองหกสี่เจ็ดเก้า อันนี้พี่ยังไม่ได้ซูมภาพย่อยนะยังไม่รู้ว่าไอ้ฐานของคลื่นสองจบตรงไหนนะแต่เอาสวิงหลักๆคือ สองหกสี่เจ็ดเก้า หากราคาต่ำกว่าไม่พิจารณาฝั่ง long นะครับไม่พิจารณาฝั่ง long ในขณะเดียวกันถ้าราคาเกิดการวกกลับยืนเหนือขึ้นไปได้มอง upside อาจมีจำกัดใช้เป้าหมายจากในส่วนของความยาวของคลื่นสามเป็นตัวกำหนดว่าราคาอาจจะไม่เกินเป้านี้แต่หากราคาเกินเป้านี้ก็ถือว่าดีนะเดี๋ยวจะมีเคสถัดไปคำถามคือพี่แล้วมันจะเกินไม่เกินนะก็พิจารณาตอนที่ราคาวิ่งขึ้นดูว่ามันจะเกินเป้าสามไหมดูสถานะคลื่นย่อยภายในหากสถานะคลื่นย่อยภายในไม่ครบมันก็มีโอกาสที่จะทะลุเป้าได้ถ้าทะลุเป้าเป้าไปได้แล้วมันจะเป็นเคสไหนอาจจะพาไปดูถ้าทะลุเป้าไปได้ไปแล้วก็แสดงว่าก็จะกลายเป็นเคสนี้นะครับก็คือไม่ได้เป็น เอ็กซ์ หนึ่ง นะตอนแรกเรามองว่าตัวนี้เป็น เอ็กซ์ หนึ่ง ถูกไหมเอาพี่ทำไมไม่มองเป็น เอ็กซ์ หนึ่ง อ่ะ เอ็กซ์ หนึ่ง เขามีกฎอยู่ว่าทำไมครับขึ้นสองห้ามเป็น strong บี ซี failure ถูกไหมถ้าสองเป็น strong บี ซี failure ปุ๊บปากกูพันกว่าแล้วมันจะส่งผลให้สามเกิดขึ้นขยายแทนเนาะเออฉะนั้นตัวเนี้ยอาจจะเกิด เอ็กซ์ สาม ที่อยู่ในคลื่นห้าใหญ่ก็เป็นไปได้เคสเนี้ยถือว่าดีสองเคสแรกเนี่ยเคสเนี้ยถ้าจะวิ่งขึ้นถือว่ามีจำกัดแต่ถ้าเกิดเมื่อไหร่มันทะลุความยาวเมื่อเทียบกับคลื่นสามปุ๊บมันจะเข้าสู่เคสนี้ทันทีอย่างเงี้ยถือว่าดีโอเคไหมแต่ทั้งหมดทั้งมวลการปรับตัวต้องห้ามต่ำกว่า สองหกสี่จุดเจ็ดเก้า หากปรับตัวต่ำกว่ามันจะถูก confirm ว่า เอ็กซ์ ห้า จบพอ เอ็กซ์ ห้า จบปุ๊บเอฟเฟกต์จะเกิดทันทีฮะ หกสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ คือ สองสามเก้าสี่แปด เนี่ย Important low สอง ก็คือจุดต่ำสุดอยู่ทางขวา อยู่ทางขวาเนี่ยเราจะเห็นสวิงการเคลื่อนที่ขึ้นแค่สามคลื่นเอง อยู่ทางซ้ายเราเห็นสวิงการเคลื่อนที่ขึ้นห้าคลื่นโอเคไหมอยู่ทางขวาเราเห็นสวิงการเคลื่อนที่ขึ้นสามคลื่นก็จะเป็น เอส หนึ่ง ย่อ เอส สอง ไป เอส สาม สมมุติถ้าเป็น Impulse Wave ก็จะเป็น wave หนึ่ง wave สอง wave สาม ถ้าเป็น Non Standard ก็เป็น A B C X ถูกไหมเออแต่ตอนเนี้ยเรายังไม่รู้ segment ที่สี่ ถ้าบริบท segment ที่สี่ ชัดเจนเมื่อไหร่เราจะพอรู้แล้วว่าโครงสร้างจะเป็น Impulse หรือ Non Standard นะครับถ้าราคาเคลื่อนที่แบบ Impulse Wave ก็จะเป็นขึ้นหนึ่ง ย่อสองไปสามถูกไหมอ่าอันนี้ก็เคสเดียวคล้ายๆกับในกรณี เอ็กซ์ ห้า เลย ขึ้นหนึ่ง ย่อสอง คราวนี้สองมันเป็น strong B C ต้อง failure ฉะนั้น C failure คือใช้เงื่อนไขเดิมเลยเห็นไหมเงื่อนไขเดิมเลยคือห้ามต่ำกว่า สอง หก สี่ เจ็ด เก้า ถ้าต่ำกว่าปุ๊บ แสดงว่าหน้า long ไม่สนใจละ ไม่น่าสนใจละ ชุดนี้มีโอกาสจะปรับในส่วนของอะไรฮะ small x wave หรืออย่างแย่สุดก็จะเป็นในเคสนั้นก็คือในเคสอะไรฮะ การปรับในส่วนของ เอ็กซ์ ห้า จบจะถูกการ retest อย่างน้อย หกสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ที่ระดับราคาตรงนี้ถูกไหม อ่ะยังไงลองทบทวนดูอีกทีนึงเนาะอ่ะอีกเคสหนึ่งคือ correction wave ก็จากเดิมโครงสร้างเป็น impulse เนาะ correction ก็จริงๆแล้ว Bitcoin ไม่ได้เป็นรูปแบบเทรนด์อย่างที่เราเข้าใจ คือเป็นโครงสร้างโครงสร้าง sideway เลยนะครับขา A นะครับย่อลงขา B ขา B ก็จะมี A ทิ้งตัวลงมาเด้ง B เฮ้ยพี่ไอขาเนี้ยขา B ตรงเนี้ยมันเป็นรหัสสามนี่แต่ในเคสแรกเนี่ยมันทำไมฮะมันเป็นรหัสห้าถ้าเราซูมซูมดูดีๆเนี่ยมันเป็นรหัสห้าซึ่งมันจะสามารถเกิดขึ้นกับ wave ห้าได้ และสามารถเกิดขึ้นกับ B off flat ได้ในขานี้นะครับถ้าหมดลงขา B เนี่ยเออนะครับก็แยกออกไปอีก B จบไม่จบ แต่อย่างน้อยเรารู้ทันทีว่าถ้ามันจะเป็น C สีฟ้า C จะต้องเกิดการเด้งขึ้นอย่างน้อย สามสิบแปดจุดสองเปอร์เซ็นต์ of A พี่มีคำถามถามในกรณี worst case เลยคือสมมติราคาปรับ A B C ถูกไหม แล้วเกิดการเด้งขึ้นเนี่ยแต่ถ้าเกิดมันดันทะลึ่งดีดตัวขึ้นไปแล้ววกกลับลงมามี new low ต่ำกว่าตรงนี้คำถามคือโครงสร้าง pattern ของ correction มันเป็นอะไรได้บ้าง ยังไงลองแชร์มุมมองแล้วก็ตอบในคอมเมนต์ดูครับ